อ่ะใส่ล้อเลย
ว่าจะติดจะถอดติดฝาเขาไหม เขาให้ใส่ซิลิโคนข้างใน แน่ผู้ได้ถอดสายลมอีกแหละ
<laughs> อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับพี่น้องแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ข้างหลังนั่นก็ แหลมเลยสำหรับรถสายซิ่งนะครับ เป็นรถเชฟโรเลตนะครับเป็นรถเชฟโรเลตนะครับ FC นะ นี่ครับ ใครได้แบบนี้มาเลยครับเป็นยางกินโตะครับเป็นยางกินโตะครับ อันนี้เป็นยางกินโตะนะครับ เป็นยางกินโตะสเปคยางครับสเปคยาง255นะครับ255 50 18ครับพี่น้อง255 50 18ครับ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่ครับ ใครชอบ สวยๆแบบเท่ๆครับมาเลยครับร้านจันทร์เซอร์วิสนะครับ บอกเลยว่าร้านนี้งามมากครับ นอกจากตัวนี้เราก็ยังมีนี่ครับให้ FC มาดูครับ นี่ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ FC ก็ดึงมาจากตรงนี้แหละครับที่เป็นรอยโชว์นี่แหละครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับวันที่16จะถึงนี้ก็ร้านปิดนะครับ1เดือนเราหยุดแค่วันเดียวครับวันที่16นะครับ1เดือนหยุดแค่วันเดียวคือวันที่16นะครับ ร้านอยู่ที่ปทุมธานีครับพี่น้องร้านอยู่ที่ปทุมธานีถนนเชียงรากครับ ให้มาถูกก็เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าจันเซอร์วิสนะครับจันเซอร์วิส3คำแล้วก็ตามแผนที่มาได้เลยนะครับเพราะว่าช่างจันปักหมุดไว้ใน Google เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ปักหมุดไว้ในแผนที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครว่างก็มาดูมาชมกันครับแม็กยางป้ายแดงนะครับ ตรงนี้เป็นโซนแม็กใหม่นะครับเป็นแม็กแฟชั่นนะครับ